โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะ พบกับนายคิงแมนเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกมทางออกหมายเลขแปดนะอ่าเป็นเกมที่เราต้องสวมบทบาทเป็นคนที่หลงในสถานีรถไฟนะ และต้องการหาทางออกนะครับผม โอเค ดูซิว่าเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะ แต่ตอนเมื่อกี้เนี่ยมันมีคนเป็นคุณลุงนะครับผมถือกระเป๋าเอกสารแล้วก็เดินผ่านออกไปนะเนี่ยครับทางออกหมายเลขแปดนะ อ่าโอเคเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อาจจะเป็นอ๋อมันคือไอ้นี่มันคือป้ายโฆษณาท่านผู้ชม ป้ายโฆษณาอ๋อป้ายโฆษณาป้ายโฆษณาก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นะครับ โอ้ยมีกล้องด้วย แสดงว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่คนเดียวนะเราอาจจะมีคนมองเราอยู่ก็ได้นะ คิดเองหรือเปล่า ทางอยู่ตรงนี้นะ ให้เราเดินไปเรื่อยนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาจริงดิ เฮ้ยทำไมเรากลับมาที่เดิมเหมือนวนลูปเลยเราเอ้ยเราก็เจอคุณลุงคนนี้อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอกลับไปก่อน เดี๋ยวขอกลับไปก่อนนะ เฮ้ย เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย เฮ้ย แสดงว่าท่านผู้ชมตอนนี้ เราได้รู้แล้วว่ามันคือการวนลูปนะ มันคือการวนลูปแบบว่าเดินไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะมาอยู่แค่ที่เดิมมันคือวนลูปนะเป็นวงกลมเลยอะ เฮ้ยแล้วคุณลุงคนนี้ทำไมอะลุง ลุงลุงก็เดินวนเหมือนกันเหรอลุงผมจะหาทางออกอะลุงรู้ไหมทางออกอยู่ไหนอะลุง โอ้ลุงไม่มองเราเลยอะ คือแบบมองตรงไปเลยแบบไม่เหลียวตามามองเราเลยหูแม่งโคตรหยิ่งเลยว่ะลุงแม่ง เฮ้ยตายแล้วอย่างนี้เราก็จะออกได้ไงเนี่ยมันไม่มีทางออกอ่ะ เฮ้ย ช่องแอร์ออกได้ไหมกระโดดได้ไหมกระโดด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  เฮ้ยเจอคุณลุงอีกแล้ว โอ้ยตอนนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยนะ ลุง โหลุงเขาก็ยังเดินต่อไปนะ ในมือก็ถือกระเป๋าเอกสารกับโทรศัพท์เครื่องนึงนะครับ เขาอาจจะเป็นอ่า คนที่อยู่ในสถานีแห่งนี้ต้องการที่จะกลับบ้านเหมือนกับเราก็ได้แต่เขาทำการที่จะไม่คุยกับเรา เพราะมันคือการเสียเวลาในการคุยนะ เฮ้ยสุดท้ายก็วนลูปไปเรื่อยๆนี่หว่า ก็วนลูปไปเรื่อยนี่ เฮ้ยเปลี่ยนไปท่านผู้ชม อะไรอ่ะ ทางออกหนึ่ง ป๊าด จริงปะเนี่ย เฮ้ยหรือว่าเราไม่ได้วนลูปจริงๆอ่ะเฮ้ยแต่แต่มันก็วนลูปอยู่ดีว่ะเพราะว่า คุณลุง ก็เดินวนอยู่ดีนะ อ๋อป้ายนี้ก็อยู่เหมือนเดิม เฮ้ยมันเป็น มันคืออะไรผมไม่รู้แล้วตอนเนี้ยตอนนี้คือผมผมสับสนไปหมดแล้วอ่ะ เฮ้ย สับสนไปหมดแล้วเอ้ยทางออกหมายเลขสองเอ้ยแสดงว่า หรือว่า จนเดินจนกว่าให้แบบให้ถึงทางออกหมายเลขแปดป่ะวะไอ้ตรงตรงป้ายเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ อ๋อมีความรู้สึกว่าป้ายมันเปลี่ยนไปนะผู้ชมตอนนี้มีโปสเตอร์แค่โปสเตอร์เดียวนะที่ซ้ำกันนะ เฮ้ย อ๋อ shit มีการเปลี่ยนแปลงทีนี้มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว โอ้แสดงว่ายิ่งเดินไปเรื่อยยิ่งมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า หรือเปล่าอุ้ยเฮ้ย วนกลับมาที่เดิมกลับมาเลขศูนย์เลขเดิมอะไรวะ เฮ้ย บ้านะ หรือมันมีองค์กรอะไรเป็นองค์กร ลับวะ แบบว่าจับเรามาแบบอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งที่มันว่าเป็นวนลูปวนลูปแล้วก็เป็นการทดลองหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้ผมคิดเองนะท่านผู้ชมเพราะว่าผมดู พวก เอส ซี พี The Backroom มากเกินไป <laughs> เล่นแล้วดูมากเกินไปนะไอ้คุณลุงคุณลุง คุณลุงไม่รู้เลยเหรอว่าคุณลุงกำลังเดินวนอยู่เนี่ยลุงลุงคุยกับผมก่อนลุงลุงลุงหยุดก่อนลุงลุงหยุดลุงหยุดลุง เออ ไม่คุยก็ได้โถ่กูเดินไปเรื่อยได้ไม่เป็นหรอก อย่างน้อย กูต้องหาทางออกด้วยตัวกูเอง เดินมันไปเรื่อยผมว่าตอนนี้ผมจำเอาแล้วนะไม่สนแล้วนะผมจำเอาแล้ว เพราะว่ายังไงผมก็ อยู่ที่เดิม อยู่ที่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันมี อะไรอยู่ในนั้นอ่ะท่านผู้ชม มันเหมือนมีคนที่พยายามที่จะออกมาจากใน ในประตูตรงนั้นอ่ะอ๋อเฮียไปแล้ว ไม่สนแล้วฮอปไปเลย ไม่สนใจแล้วกูวิ่งไปก่อนละ <laughs> ไม่รู้นะ ถ้าถ้ามันมีตัวอะไรออกมาเราอาจจะแตกก็ได้ท่านผู้ชม แล้วมันอาจจะเริ่มใหม่แล้วมันก็ต้องเวนเดินวนใหม่หลายรอบนะผมว่าผมขี้เกียจแล้วผมว่าผมเดินไปดีกว่า เสียงกินนี้แม่งโคตรหลอนเลย อันนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะก็เดินไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้เราก็เดินแค่วนทางออกหนึ่งทางออกสองนะ โอ้โหนี่เราก็วนเดินมาที่เดิมอยู่ดีแม่งก็ทางออกศูนย์มาเลยมันวนลูปมาอีกทีนึงเหมือนมันเหมือนมันจะไม่ให้เรากลับง่ายๆอ่ะงงปะ เออตอนนี้ตัวเราก็ไม่มีความเหนื่อยนะ ไม่มีความเหนื่อยเลย ลุงจะไปทำงานอ่ะลุง ผมหาทางออกไม่เจอเออ แสดงว่า แล้วเราจะเดินถึงกี่รอบวะเนี่ย ใช่เราเดินถึงกี่รอบ โอ้เชต อ้า ตอนนี้เราเดินไม่รู้จุดหมายนะว่า จุดหมายสุดท้ายนั้นมันมันจะไปบรรจบถึงที่ตรงไหนนะเราจะควรเดินไปเรื่อยๆนะครับผม ไอ้เส้นทางสีเหลือง เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้เราเจอแฝดสองคนนะครับหน้าเหมือนกันใส่ชุดเหมือนกันใส่สูทอยู่ข้างหน้าเรา อ๋อเปลี่ยนไปมากเลยเพราะตอนนี้มันมีลุงแล้วมีแค่สองคนคนนี้นะ อ๋อเชดกูเดินกลับนะเนี่ย โอ้ยแม่งเอ้ย โอ้ย คุณพี่ครับคุณพี่มายืนอะไรตรงนี้เรา อย่าบอกนะว่า ก็หาทางออกเหมือนกันใช่เหรอโอ้ย แม่งมองหน้าเราสองคนเลยอ่ะเป็นอะไรไปอ่ะ คุณเป็นอะไรเหรอครับ อ๋อจ้องเราไม่หยุดเลยอ่ะเราเรามีอะไรติดหน้าเหรอ ชี้ชี้ได้ไหมผมจะได้เอาปัดมันออกคุณจะไม่ต้องมองหน้าผมอย่างนี้นะ โอเคไหมโอเคนะผมตกลงกันนะว่าเราทำการผมขอทำการเดินผ่านคุณนะคุณอย่าทำอะไรผมนะ นะครับ นะครับคุณพ่อรูปหล่อสองคนนะครับโอเคงั้นผมไม่มองนะ ผมไม่มองนะโอเคหันกลับเลยผมไม่มอง โอเคแล้วที่เราก็เดินให้สะดวกนะ คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเรา เขาก็ยังมอง เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งแตกเหรอเมื่อกี้เนี่ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ป้าติโต โอ้ยแม่งโคตรหลอนเลย จบแล้วเหรอ เฮ้ยหรือว่าเราแตกอะหรือว่าเรา หรือหรือผ่านแล้วหรือยังไงโอ้โห ไม่รู้แล้วตอนนี้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมตอนนี้ผมไม่รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะโอ้แล้วเมื่อกี้แม่งโคตรหลอนเลย เฮ้ยแล้วแม่งจ้องหน้าแล้วแม่งก็ จับสเกียร์เราใส่เรานะเราจะไปมองหน้ามันว่าเราจะไปมองกลับหลังว่าเฮ้ยเขามองเขามองเรากลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่าวะเฮ้ยเหี้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยตอนตอนนี้ฉากเริ่มเปลี่ยนไปนะผู้ชมเพราะว่าตอนนี้มันอะไรอ่ะห้ามสูบบุหรี่ มันเหมือนมีป้ายห้ามสูบบุหรี่ตอนนี้เต็ม คือแปะเต็มไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้โหถ้าจะติดขนาดนี้นะ โอ้ติดแค่อันเดียวก็ได้มั้งไม่ต้องติดเยอะขนาดนั้นก็ได้หรือว่าคนในสถานีรถไฟแห่งนี้ก็ดูดบุหรี่กันเยอะสิเลิกกันไม่ได้ แล้วมึงคิดว่าติดแล้วคนเขาจะเลิกกันหรอ ไม่มีทางหรอก ติดแล้วก็ยังสูบอยู่ดี โอ้ย มีใบไหมใบแบบว่ามีป้ายแบบอ๋อคุณใกล้แล้วนะทางออกนะคุณทางออกสู่อิสรภาพไม่มีเลย ไม่เลยไม่เจอแต่อะไรหลอนๆไอ้เหี้ย ให้ตายเลย แม่งลุงไม่เหนื่อยมากครับ เฮ้ย ไฟดับลุงลุงลุงไฟดับลุงลุงไปกับผมเลยลุงโอ้โห เฮ้ย คิดว่าเกมนี้ไฟไม่ดับไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้อุปสรรคใหม่เข้ามาแล้วนะครับ อ๋อเฮ้ย โอ้แม่ง ไฟตกเหรอเฮ้ย จ่ายค่าไฟกันบ้างนะ แนะนำเลยจ่ายค่าไฟกันบ้าง เออไฟไม่ตกแบบนี้ เฮ้ยอะไรวะ แม่งเอ่ย ไฟดับเฉยเลย ป้าถูก แสดงว่าพอเรายิ่งเดินไปเรื่อยๆมันก็ยิ่งเจออะไรใหม่ๆนะ ซึ่งเมื่อกี้นี้มันอาจจะ เราอาจจะไม่แตกนะที่ที่ที่จอมันดำมืดไปเราอาจจะไม่ได้แตกนะ มันอาจจะเป็นทางใหม่ให้เรา ยิ่งเดินไปเรื่อยแม่งยิ่ง ยิ่งไม่ไว้ใจตัวเกมเลยว่ะ โอ้ยเลขสองเดี๋ยวกลับมาศูนย์เหมือนเดิม เดี๋ยวก็กลับมาศูนย์เหมือนเดิม คุณลุง คุณลุงจะไปไหน อ๋อกูนี้กูวิ่งไอ้กูวิ่งเดินไปเรื่อยๆเลยตอนเนี้ย ไม่สนแล้วกูต้องการหาทางออกแม้ว่ากูจะเจออะไรใหม่ๆก็ตาม โอ้ย ก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่ก็ ก็ไม่มีอะไรก็แค่นั้นเหรอ ไม่อะไม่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 มีอย่าคิดเหมือนกันนายมันกำลังหลอกมึงอยู่ ตอนนี้ตัวเกมมันกำลังหลอกมึงอยู่นาย โอ้โหเฮียไอ้สัสเฮ้ยเจออีกแล้วไอ้เฮีย ตามกูมาทำไมโอ้ โอ้ยเฮียแม่ง โอ้ แล้วคือคือกูก็แตกไง โอเคงั้นรอบนี้กูไม่หันไปหามึงก็ได้ค่ะ ไปนะ กูไม่หันหามึงก็ได้ เดินกูไป โอ้โห อีกแล้ว โอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเกมทางออกหมายเลขแปดนะครับเป็นไงกันบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกำลังพัฒนานี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายวู้